iproDIY วันนี้จะพาเพื่อนๆมาติดตั้ง Zemismart Zigbee Switch Module รุ่นนี้ครับ รุ่นนี้มี สอง แก๊งนะครับ ซึ่งผมจะนำไปใช้ปิดเปิดไฟ สอง จุด แต่ละจุดเนี่ยอยู่คนละห้องกันนะครับ งานนี้ไม่ยากไม่ง่ายครับ แต่ก่อนที่เราจะไปติดตั้งเรามาทำความรู้จักกับ Zemismart Zigbee Switch Module รุ่นนี้กันก่อนนะครับมาดูรายละเอียดตัว Switch ครับ เริ่มจากด้านบนเป็น terminal ในการต่อสายเข้ากับตัว Switch นะครับ ก็คือ L ก็คือ Line In ครับ ตัดเข้ามา แอล หนึ่ง คือ Output Gang หนึ่งครับ แอล สอง Output Gang สอง แล้วก็มี Neutral นะครับ ซึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือเราจะต่อหรือไม่ต่อ Neutral ก็ได้นะครับ เวลานำไปใช้งาน แต่ถ้าเราไม่ต่อ Neutral เนี่ย ก็อาจจะต้องคร่อม C ช่วยที่ขั้วหลอดโดยหลอดไฟต่ำสุดที่แนะนำเนี่ยก็ควรอยู่ที่ประมาณ ห้า วัตต์นะครับ ไม่ควรต่ำกว่านี้ โหลดสูงสุดนะครับ ก็รับได้ที่ หกร้อย วัตต์ต่อ หนึ่ง แก๊งครับ แรงดันไฟที่ใช้ก็ตั้งแต่ หนึ่งร้อย ถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์ครับ เชื่อมต่อผ่านทางสัญญาณ Zigbee สามจุดศูนย์ ดังนั้นการนำไปใช้งานเราจำเป็นที่จะต้องมี Zigbee Hub หรือว่า Zigbee Gateway ด้วยนะครับถัดมาด้านล่างเป็นชุดสายต่อ Switch ภายนอกครับ ซึ่งก็จะมีให้เราต่อใช้งานอยู่ สาม เส้นนะครับ สีเขียวครับเป็น Common ครับ ส่วนอีก สอง สีเนี่ยก็จะเป็นแก๊งหนึ่งกับแก๊งสองครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปต่อเข้ากับ Switch กัน ส่วนด้านหลังจะเป็น Switch manual ครับ มีความกดยากอยู่พอสมควรครับ ซึ่งก็เราก็สั่ง on สั่ง off แต่ละแก๊งได้ครับ รวมไปถึงสั่งเข้าโหมด pairing ก็จาก Switch ด้านหลังนี่แหละครับ ตัว Switch มีขนาดมิติตัวถังอยู่ที่ ห้าคูณห้า เซนติเมตรครับ ความหนาอยู่ที่ สองจุดห้า เซนติเมตร การเชื่อมต่อ Switch เข้ากับแอป Smart Life นะครับ เราต้องเชื่อมต่อผ่านทาง Zigbee Hub หรือว่า Zigbee Gateway นะครับ โดยวันนี้ผมจะใช้เป็น Zemismart Zigbee Hub จากนั้นแตะที่ Add Sub Device ที่ตัว Switch เราก็ต้องเข้าโหมด Pairing ก่อนนะครับ โดยเรากดปุ่มไหนก็ได้นะครับ ทั้งสองปุ่มเนี่ย ปุ่มใดปุ่มหนึ่ง กดค้างไว้จนไฟสีฟ้ากระพริบนะครับ จะมีความกดยากนิดนึงตอนนี้ไฟสีฟ้ากระพริบแล้วนะครับ จากนั้นเราก็แตะ Already Blink ครับ ตอนนี้ Smart Life ก็เจอ Switch ของเราแล้วนะครับ แตะเสร็จสมบูรณ์ครับโอเค ตอนนี้ Switch ของเราพร้อมใช้งานแล้วครับ โดยฟังก์ชันที่มีมาให้ของ Switch รุ่นนี้นะครับ หลักๆก็จะเป็นในส่วนของการตั้งค่านะครับ เข้าไปที่เมนู Setting ตรงนี้จะมีเมนูย่อยให้เราอยู่ สอง เมนูครับ เมนูแรกก็คือ Restart Status ครับ อันนี้จะเอาไว้ให้เราตั้งค่า Status หรือว่าสถานะของ Switch หลังจากที่อาจจะเกิดไฟดับนะครับ เมื่อไฟกลับมาติดเนี่ยให้ Switch อยู่ในสถานะ off หรือว่า on หรือว่าให้จำสถานะล่าสุดก่อนที่ไฟจะดับไป ด้านล่างครับ Indicator Status ตรงนี้จะเป็นการตั้งค่าไฟสถานะที่ตัว Switch นะครับ ไฟ แอล อี ดี ที่เราเห็นสีฟ้าเนี่ยนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกตั้งค่าอยู่ สาม โหมดนะครับ โหมดแรกคือ off โหมด off ก็คือไฟจะดับอยู่ตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าเราจะเปิด Switch หรือว่าปิด Switch นะครับ โหมดที่สองครับ on off status โอเค อันนี้ก็คือจะบอกสถานะของ Switch ครับ กรณีที่เราปิด Switch เนี่ยไฟก็จะดับแบบนี้ ถ้าเรา on หรือว่าเปิด Switch เนี่ยไฟก็จะติด แล้วก็ออปชันสุดท้ายครับ Switch Position อันนี้จะเป็นการแสดงผลตรงกันข้ามกันนะครับ กรณีที่เราเปิด Switch ไฟจะดับครับ กรณีที่เราปิด Switch ไฟจะติด ก็คือใช้บอกตำแหน่งของ Switch ในเวลากลางคืนนั่นเองนะครับ ซึ่งฟังก์ชันของ Indicator ส่วนนี้นะครับ เราอาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์เท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าเวลาเราไปติดตั้งเนี่ย เราก็ไปติดตั้งไว้ในบล็อกนะครับ ดังนั้นเราอาจจะไม่ได้เห็นไฟแสดงผลในส่วนนี้ครับ สำหรับวงจรที่ผมจะนำไปต่อใช้งานในวันนี้นะครับ ผมจะใช้วงจรที่ไม่ใช้ Neutral นะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นที่ตัว Switch นะครับ ก็จะมี line in เข้ามาหนึ่งเส้นครับ แล้วก็จะมี แอล หนึ่ง กับ แอล สอง เป็น output ไปที่หลอดไฟแต่ละดวง โดยที่ Neutral ของหลอดไฟก็จะจ้ำตรงไปที่ main ของหลอดไฟนะครับ แบบนี้ ส่วน Switch ภายนอกครับ ก็ผมต่อให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ก็วงจรก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ สีเขียวเนี่ยจะเป็น common ใช่ไหมครับ common ก็เข้าที่ Switch หนึ่ง gang แล้วก็จ้ำมาที่อีกหนึ่ง gang นะครับ คือ common ก็เข้า Switch สองตัว ส่วน Switch ไฟอีกสอง gang นะครับ ในแต่ละแก๊งก็จะเป็นสายสีน้ำเงินกับสายสีเหลืองครับ เส้นละหนึ่งแก๊ง ก็แยกการสั่งงานแบบนี้นะครับ ซึ่งในการนำไปติดตั้งของผมเนี่ยไม่ได้ติดตั้งร่วมกันในบล็อกเดียวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวต้องแยกคนละบล็อก เพราะว่ามันอยู่คนละห้องนะครับ เดี๋ยวพาไปดูหน้างานแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นภาพ การสั่งงานก็ง่ายๆครับแบบนี้นะครับ นี่คือในส่วนของวงจรไม่มีอะไรซับซ้อนครับ ส่วนการคร่อม C หรือว่า capacitor ที่ขั้วหลอดเนี่ยอาจจะไม่ต้องคร่อมถ้าหลอดไฟที่เรานำมาใช้กับตัว Switch เนี่ยมีกำลังวัตต์สูงมากพอ อย่างตอนนี้วัตต์ก็ไม่ได้สูงมากครับ ก็ไม่ได้มีอาการกระพริบให้เห็น หนึ่งปัญหานะครับที่เราอาจจะได้เจอในการนำไปติดตั้ง ก็เนื่องจากขนาดไซส์ของตัว Switch นี่แหละครับ ห้าคูณห้า เซน บวกความหนาอีก สองจุดห้า กรณีถ้าเราติดตั้งกับบล็อกบล็อกลอยแบบนี้นะครับ ถ้าเราติดตั้งแก๊งเดียวเนี่ยพอจะเบียดเบียดได้อยู่นะ เราอาจจะพอเบียดเบียดได้อยู่ หรือบางบางบล็อกเนี่ยเราอาจจะติดตั้งไม่ได้ มันก็อยู่กับความตื้นความลึกของบล็อก ทีนี้ผมก็เตรียมทางหนีทีไล่ไว้นะครับ ก็คือถ้ากรณีที่มันใส่ไม่ได้จริงๆเนี่ยจะทำยังไง ผมก็จะโยกนะครับ ผมใช้การโยก Switch มาอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งแบบนี้นะครับ ก็คือมันก็จะหลบตัว Switch ได้นั่นเอง เพราะว่าเราติดตั้ง แก๊งเดียวอยู่แล้วนะครับ อีกแก๊งนึงเราไปติดตั้งอีกห้องหนึ่ง มันก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ โล่งเลย ทีนี้เมื่อเราติดแบบนี้เนี่ย มันก็จะมีช่องว่าง ของ หน้ากากใช่ไหมครับ หน้ากากทำอะไรดีครับ ทีนี้เราก็หาอะไรมาเนียนๆได้ครับ ยกตัวอย่างเช่น แบบนี้ครับ เอาเซ็นเซอร์อุณหภูมิมาแปะเท่ๆนะครับ มีหน้าจอให้ดู อันนี้ก็อาจจะเป็นการแก้ไขเฉพาะหน้าไปได้ครับ อันนี้เป็นแนวทางนะครับ ก็คือผมก็กะว่าจะทำอย่างนี้แหละ มันก็ไม่ได้ดูขี้เหร่เท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้างานจริงว่ามันจะจบแบบนี้ได้ แล้วก็มันจะลงตัวไหมนะครับ สรุปมาติดตั้งแล้วก็จบอย่างที่เราได้วางแผนเอาไว้เลยนะครับ คือตัวบล็อกเนี่ยมันมีความลึกพอสมควร นั่นก็ใส่ได้อยู่ครับ โยก Switch มาฝั่งหนึ่ง โดยผมใช้ Switch ที่มันไม่มีแบบ mark ที่ตัว Switch นะครับ เพราะว่าบางทีเราสั่งจากแอปแล้วก็สั่งจาก Switch เนี่ย ถ้าดูจาก mark มันจะสับสน ผมก็เลยเอา Switch ที่มันเป็น Switch สองทางมาใส่แทน อันนี้ก็ไม่มี mark ครับ จะปิดจะเปิดก็ไม่ต้องสับสนตรง mark แล้วครับ ประมาณนี้ แล้วก็ common อีกฝั่งหนึ่งก็ไป Switch ด้านในห้องนะครับ โอเคประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ iProShop DIY ด้วยนะครับ ถ้ามีข้อมูลส่วนไหนผิดพลาดต้องขออภัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ